สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 648 การนับจำนวนปีรับเงินบำนาญชราภาพ นับในแต่ละปีต้องส่ง 12 ครั้ง แต่ถ้าส่งปีหนึ่งอาจจะ 10 เดือนบ้าง 8 เดือนบ้าง นำมานับรวมเป็นจำนวนปีที่จะรับบำนาญหรือไม่คะ น่าจะหมายถึงจำนวนเดือนที่จะเอามาคำนวณว่าจะได้บำนาญกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ คุณต้องทำความเข้าใจใหม่ครับ เขาไม่ได้นับเป็นปี นับเป็นเดือนครับ ในกฎหมายเนี่ยบอกไว้เลยครับว่า ส่งครบ 180 เดือน ได้ 20% ทุก 12 เดือนที่เกินจาก 180 เดือน ได้เพิ่ม 1.5 ไม่ได้บอกว่าทุก 1 ปีที่เกินจาก 15 ปีนะครับ เขาบอกว่าทุก 12 เดือนที่เกิน 180 เดือน ดังนั้น คุณไม่ต้องไปสนใจว่าปีไหนส่งกี่เดือนกี่เดือนครับ ก็แค่จำไว้ว่าส่งมาทั้งหมดกี่เดือนนั่นเอง ถึง 180 เดือนก็คือ 20% เกิน 180 เดือนทุก 12 เดือน ก็คือ 21.5 เกินมาอีก 12 ก็เป็น 23 และทุกช่วงที่มีการนำส่งเอาไว้ ส่ง 2-3 เดือนแล้วหยุด แล้วกลับมาส่งใหม่ นับจำนวนเดือนทุกเดือนที่มีการนำส่งรวมกันครับ และสุดท้ายเมื่อจะมาคำนวณ นับเป็นเดือนครับ ไม่ได้นับเป็นปีนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม และพบกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ